สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับช็อตรีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตัว KZ ZEX Pro หูฟังไฮบริด driver ในคอนเซปต์เสียงแห่งธรรมชาติ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งตีติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของเราด้วยนะคะ เอาละไปดูกัน Let's go KZ ZEX Pro หูฟังไฮบริด driver ซึ่งอัปเกรดจาก ZEX หูฟังที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก การกลับมาครั้งนี้ได้เพิ่ม driver Balance 30095 เข้ามา ใช้ driver Dynamic Dual Magnetic Circuit ขนาด 10 มิลลิเมตร ใช้ driver Electric Electrostatic ขนาด 6.8 มิลลิเมตร เป็นการรวมข้อดีของ 3 driver เข้าด้วยกัน และด้วยโครงสร้างที่เหนือมาพร้อมกับการปรับแต่งที่แม่นยำ ทำให้ธรรมชาติของเสียงเบ่งบานได้ในทันที ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 40 กิโลเฮิรตซ์ มีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่ 25 โอห์ม ไม่ต้องการกำลังขับมาก แต่เพื่อดึงประสิทธิภาพของหูฟังได้ออกมาอย่างเต็มที่ จึงควรใช้งานร่วมกับเครื่องเล่นเพลงหรือหางหนูคุณภาพดี มีค่าความไวอยู่ที่ 104 เดซิเบล Faceplate ดีไซน์ใหม่ ทำจากโลหะผสมสังกะสีเรเดียมเกรดการบิน body ทำจากเรซินนำเข้า สีใสมองเห็น driver ภายในได้อย่างชัดเจน เป็นมิตรกับหูไม่ทำให้แพ้หรือระคายเคือง มาพร้อมกับสายหูฟังชุบเงิน double flat รุ่นใหม่ เพิ่มรายละเอียดเสียงมากขึ้น ให้เสียงมีความเที่ยงตรงสมจริง ผ่านการทดสอบคุณภาพมามากกว่า 50,000 ครั้ง ขั้ว 2 pin 0.75 มิลลิเมตร หัวปลั๊กขนาด 3.5 มิลลิเมตร มีทั้งแบบรุ่นธรรมดาและรุ่นมีใหม่ ที่ให้คุณภาพเสียงไมค์ระดับ HD โดยสามารถเลือกได้ตอนสั่งซื้อ แนวเสียง ย่านต่ำ ปริมาณเบสกลางๆ speed เก็บตัวไว คุมเบสได้ดี ไม่บวมกบย่านอื่น ย่านกลาง สว่างเล็กน้อย เสียงร้องให้รายละเอียดชัด สะอาด เสียงร้องหญิงทำได้ดี ส่วนเสียงร้องชายทำได้ปานกลาง ย่านสูง สว่าง และละเอียดชัด เป็นประกายระยิบระยับ เสียงแหลมแม่นยำ โดยรวมแล้วเจ้า KZ ZEX Pro ให้เสียงสมดุลในทุกย่าน เป็นหูฟังที่ได้รับการปรับแต่งมาเป็นอย่างดี ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบแนวเพิ่มความชัดเจนและรายละเอียด หรือผู้ที่ต้องการหูฟังให้เสียงสมดุล พร้อมกับ soundstage ที่ขนาดพอเหมาะ เป็นหูฟังที่ดีในราคาระดับเดียวกัน เรามาลองฟังเสียงจาก KZ ZEX Pro กันเลย เอาแล้วนะคะทุกคนนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเจ้าตัว KZ ZEX Pro สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย และก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ